สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะทุกท่านเข้าสู่ช่องเบนซ์ยายอุ่นกกอกนะคะ ตอนนี้นะคะแอดเบนซ์นะคะอยู่ที่นะคะ เอ่อ
แม่น้องแพร
ร้านนะคะร้าน
แม่น้องแพรดำนะคะ
เจ๊พิมพ์ปากหวานนะคะ ก็เป็นเอ่อคุณแม่นะคะ
แพรดำหนึ่ง
เป็นผู้ปกครองของน้อง
เก้าคนนะคะหนึ่งในเก้า
เอ่อน้องแพรดำนะคะก็เป็นหนึ่งในเก้านะคะของแก๊งจำปาเราด้วยนะในกกอกนะคะอ่ะโอเค
แก๊งจำปา
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่นี่เลยนะ
อุปการะจะให้ทุนการศึกษา
ได้ได้ทุนการศึกษา
ร้าน
แก๊งต้นจำปา
นี่
อ๋อค่ะ
แก๊งต้นจำปาเนี่ยหนึ่งในเก้าก็คือ
มีน้องแพรดำใช่
แพรดำ แพรดำคนหนึ่งก็
ค่ะ พอดีวันนี้นะคะเราก็เลยนะคะจะมาถามความรู้สึกของผู้ปกครองเนาะย่าก็คือคุณแม่ของน้องแพรดำนะคะ
มี FC FC ค่ะอ่า จากผู้ปกครอง น้องแพรดำเป็น
รู้สึกเป็นยังไงที่เอ่อน้องแพรดำ
ที่จะให้น้องแพรไปไหมอะไรไหมนี่แหละ
ยังไงนะคะ
ความในใจว่าจะให้น้องแพร รับไหมดีใจไหมอะไรนี่แหละก็พูดเลยแต่ละข้อ
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
ถามความรู้สึก
ความรู้สึกว่าจะให้แพรดำไปไหม
จ้า
ไปไปไหน
มี
ดี
ไป
ไปรำอยากให้ไปรำ
มีไปให้ลำไปให้อะไรนี่แหละ
อืม
ให้ไปอยู่กับย่านี่แหละมีทุน
ความรู้สึก
ค่ะ
มีทุนการศึกษามีอะไรนะรู้สึกเราเนี่ยดีใจไหมอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ค่ะหนูดีใจตั้งแต่รำวันแรกเลยค่ะแพรดำน่ะ ถ้าไม่ได้ย่าอาชีพอะ ตอนท้ายๆนี่แทบจะไม่ไอ้นี่เลยนะเจ๊พิมพ์ก็ดีใจมากที่แพรดำได้ไปรำทุกวันมีรายได้
น้อง
แล้วก็
ค่ะ
มีเงินมีเงินเก็บก็แบ่งเก็บให้แพรบ้างบางทีแม่ก็เอามาใช้บ้างค่ะ พอได้พอได้หมุนเวียน
อืม
แล้วก็ ถ้าถ้ามีรำต่อไป
แพรดำแพรดำมานี่หน่อยแพรดำ
หรือว่ามีแบบ
อุปมีผู้ใจดี
ใครเอาผู้
ผู้ใหญ่
จากต่างประเทศ
ใจดีค่ะเอาไปอุปการะ
เอ่อผู้ใหญ่ใจดี
อุปการะ
โอ้หนูยิ่งดีใจเลยค่ะ
นะ
เพราะว่า ปัญหาหลักๆของหนูก็คือลูกเยอะอยู่แล้ว ถ้ามีคนช่วยเหลือหนูยิ่งดีใจค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าเพื่อนก็จะมอบทุนการศึกษาให้นะคะ แก๊ง
เนาะ
ค่ะ
จำปานะคะ ทั้งเก้าคนนะคะก็
หนึ่งในอ่าเก้า
อ๋อขอบขอบคุณ
หนึ่งใน
หนึ่งใน
มาก
เก้า
เก้าแต่หนึ่งในเก้านาย
ค่ะ อืม
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
ไปรอที่บ้านนะลูก
รอที่บ้าน
นี่ค่ะเอาต่อเลยค่ะ
เนี่ยค่ะน้องแพรดำนะคะหนุดไป
อ่า
มาแล้วค่ะเล่นเล่นแต่น้ำ
เล่นน้ำมา
ค่ะ
เล่นแต่น้ำว่างจากลำก็ไปเล่นแต่น้ำอย่างเดียว
ค่ะ
เพราะ
ก็
อ่า
ว่าช่วงนี้
ขอขอบ
ช่วงนี้
แก๊งจำปาตกงาน
ค่ะขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีมากเลยค่ะมามาจากไหนคะ
จากจากประเทศเดนมาร์ก
จากต่างประเทศ
อยู่อยู่ต่างประเทศนะคะ
เดนมาร์กน้องลีน้อง
ค่ะ
ค่ะเนาะ
ลีจากเดนมาร์ก
พี่ลีนะคะ
ค่ะที่มอบที่อุปการะแพร
อุปการะ อ่าหนึ่งใน
อืม
ดำ
อ่า
อีกคนหนึ่งก็ขอบคุณมากค่ะ
หนึ่ง
อ๋อ
ขอให้รวยๆตลอดนะคะ
ค่ะ ก็ให้ ให้เขามีแต่ ทรัพย์สินเงินทองเนาะที่เขามอบให้ที่อ่า
ค่ะขอให้ร่ำรวยตลอด
อืม
ที่เขามอบให้เราก็ให้คืนไปหาเขาร้อยเท่า
ไม่จน ใช่เขาก็จะได้มาช่วยมาช่วยเด็กที่เขา
พันเท่า
ขาดการศึกษาอีกเยอะแยะนะ
ค่ะ
ลูกลูกชายหนูก็คนหนึ่งพลาดไปแล้วไม่ได้เรียนเลยตอนนี้
ค่ะ อ๋อ
อืมค่ะ
ก็คือแบบนี้
ค่ะ
ก็จะให้
แหละสัตว์
ก็อย่างสภแพรดำแพรดำแต่เปลี่ยน
อืม ใช่หนูก็อยากยังไม่ได้คนหนึ่งก็อยากให้ได้คนหนึ่งที่แบบว่าเรียนแบบเออได้ช่วย
เปลี่ยนเสื้อแล้วมานี่หน่อย
ได้ได้เรียนหนังสือเนาะได้เรียนสูงขึ้นมาหน่อยอย่างงี้เนาะ
พ่อแม่หน่อยเออใช่ใช่ เพราะว่า มันมีลูกชายคนโตก็คือไม่ได้เรียนเหมือนกันก็ตอนนั้นช่วงนั้นมันเข้าโรงเรียนไม่ทันค่ะ
เสื้อแมสแล้วอีนาง
ใส่แมส
อืมเข้าโรงเรียนไม่แต่ไม่เป็นไรค่ะคืออย่างน้อยก็
อืม เดี๋ยวนั่งแพรดำ
ยังยังได้คนหนึ่งที่ยังพอได้แบบแม่จะได้พึ่งพาอาศัยหน่อยค่ะ
ค่ะ
แพ้มาเร็วๆลูก
ว่าจะ
เดี๋ยวเรารอน้องแพรนะคะเอ่อขอบคุณเอ่อมานั่งกับคุณแม่เพื่อนด้วยนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเอฟ
มาพระเอกพระเอกลืมไปใส่แมส
ซี
<chuckles> เออ ยังไม่ต้องก็ได้พระเอก
เล่นแต่น้ำพระเอก
เออ พระเอกเอาไว้ก่อนก็ได้
พระเอกไม่มีแม่
อืมพระเอกนี
ค่ะ
อืม <chuckles>
่จะพาแต่หมูดินน้ำตาดำตาแดงเบิ
ค่ะ
ได้สระใหม่ไง
ดแล้ว ได้สระใหม่เขาเอามาส่งมาให้อีกแล้วบ่
อืม
อ๋อ
บ่
อันนี้ไลฟ์สดบอกเลย
ระวังเป็นหวัดเด้อ
อ๋อถ่ายคลิปจ้ะ
เป็นหวัดเป็น
ระวังเป็นหวัด
จ้ะ
หวัดไม่อยากให้เล่นมากเพราะว่าเป็นหวัด
เด้ออากาศเป็นแบบนี้นะ เป็นน้ำมูก
มันร้อน
มีเอฟ ซี เอ่อ มอบเงินให้ด้วยค่ะ
อ่าน
อืม
นี่นะคะ
อ๋อ
เป็นกำลังใจให้คุณแม่น้องแพรดำ
เอฟ ซีมอบให้ สามร้อยบาทนะ
ค่ะขอบ
ใช่ชื่อพี่หมวยชื่อพี่ห
เท่าไหร่คะพี่เอ็ม
พี่หมวย
มวยนะคะเจ๊หมวยร้าน
พี่หมวย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ดอกไม้
ร้านดอกไม้
เจ๊หมวย
ค่ะเจ๊
ค่ะ
โอเ
หมวยนะ
ขอบคุณมาก
ค
คะ เจ๊หมวย
ค่ะ
เจ๊หมวย
ผ่านช่อง Ender Studio ค่
เป็นกำลังใจให้นะคะ
จ้า
ะ
สามร้อยนะคะสามร้อย
ค่ะ <chuckles> สามร้อย
แพรด
บาท
บาท
ำเสร็จแล้วบ่
นี่เนาะ
แพ้เร็วๆลูก
มามาขอบ
แมสเดโล
มา
มาขอบคุณแม่มีอยู่บ่
แมท ได้แจกทุกวันแมทไปบ้านแจกทุกวัน
ค่ะ
นะเอาขึ้นนะลูกเอาขึ้นแล้วก็เบิ่งเบิ่งโทรศัพท์นะแม่
อืม อืม
ค่ะ
อันอย่าถามว่าเอ่ออยู่กันกี่คนคะครอบครัว
อยู่กันห้าคน
ห้าคนนะคะ
อ๋อห้าคนว่ะ ลูกลูกจัก
หกถ้ามีหลาน
เอาคุณ
คนจ๊ะ
มาด้วย
คุณแม่นี่มีลูกกี่คนคะจริงๆแล้ว
แม่มีลูกสามคนแล้วก็น้อง
ค่ะ
ลูกสามคน
สาว
ค่ะ
ลูกสามก็ตัวแม่สี่
ค่ะ
แล้วก็น้องสาวอีกห้าแล้วก็ลูกน้อง
อืม
ค่ะ
สาวอีกเข้ามาก็เป็นหก
เป็นหกคนเนาะ
หก
ค่ะ
อา
คนนะคะ
แล้ว แล้วใครเป็นเสาหลักของครอบครัว
หนูเป็นเสาหลัก
อ๋อ
ค่ะ
แพรดำ
พี่พิมพ์
เสาหลัก
นั่ง
เนาะพี่พิมพ์เนาะ
เสาล้ม
ค่ะพี่พิมพ์นะ
อาเป็นเสาหลักของครอบครัวเนาะ
ค่ะ
นั่ง
อืม
มานั่งนั่งแพรนั่ง
ลงลูกนั่งขอบคุณนะแม่
นั่ง
สวัสดีจ้ะ
นี่นั่งเถอะมา
ขอบคุณ
สวัสดีจ้ะพี่พิมพ์
อันนี้คือแพรดำนะคะ
นี่แพรมาแล้ว
น้องแพรดำนะคะนี่
อันนี้คือน้องแพร
น้องแพร
ก็เป็นอีก
ดำ
ดำ นี่นะ น้องแพรดำ
สมาชิกนะคะกลุ่มแก๊งจำปานะคะของ
ค่ะ
ค่ะน้องจำปา
เราที่นี่
จะกลับบ้านเหรอ
แพรดำไปเล่นที่ไหนมาเปียก <chuckles>
<laughs>
ไปเล่นน้ำมาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ไกลไหม ที่แก่งกกอกนี่บ่
ไม่บ้านน้ำมนต์
อ๋
อยู่สระน้ำ
หลังบ้านสระน้
สระน้ำน้องน้ำมนต์นะ
อสระอ๋อคือ
ำสระ
คะ
สระน้ำเล็ก
น้ำ
ๆ อะเนาะ อยู่บ้านน้ำมนต์
ค่ะ
โอ๊ย คือดีแท้มีสระ
จะเอาทั้งวัน
อืมมันร้อนเนาะ
ปลอมปลอม
อา มันร้อน
นี่นั่งกับเว้าทำไมลูก
อืมเด็ก ๆก็เลยไปเล่นน้ำ
อ่ะขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณนะขอบคุณคุณ
อา
ขอบคุณ
แม่ลี
ให้น้องแพรดำขอบคุณ
ขอบคุณคุณแม่ล
คุณแม่ลี
ี
อ่าขอบคุณ
จากต่างประเทศ
ขอบคุณคุณแม่ลีจากต่างประเทศ
ที่เมตตา
ที่เม ตา
ครอบครัว
เอ่อ
คุณ
ครอบครัวหนู
ครอบครัวหนู
หนู
ค่ะ ค่ะ
อา
ดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจไหมแพรดำ
ดีใจ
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 เนาะ
ดีใจนะคะและ
<chuckles>
เด็กก็ดี
เอ่อ พวกเรานะคะ ก็ดีใจกับคุณแม่ด้วย
ค่ะ
จ้า
นะคะที่
เมื่อคืนเมื่อคืนได้
ย่าก็ดีใจ
คะ
ดูคลิปบ้านหนูหรือยัง
ได้ดูแล้ว
น้ำไหลเข้าบ้านเมื่อคืนนี้
อ๋อ น้ำไหลเข้าบ้านเลยบ่
<chuckles>
ไหลแล้วก็ทะลุ
น้ำไหลจากตรงนี้เนาะตรงทางนี้ใช่ไหม
ทะลุลงเป็นโพรงตรงนั้นเมื่อคืน
ใช่
บ่
ถ้าถ้าไม่หยุดตกนะ แน่นอนเลยค่ะ
ถ้าฝนตกหนัก ๆ นี่ก็คือท่วมเนาะไหล
ใช่ มันมันเป็น
ค่ะ
เข้าบ้านเลย
ทางน้ำด้วยไงเมื่อคืนนี้
เราต้องกัน
อ๋อ
ช่องช่อง
อืม
เราต้องกันข้าว
เออช่อง
ค่ะ
ค่ะ
พี่นายมาถ่ายให้อยู่เมื่อคืนนี้
อืม
ตกแรงข้ามน้ำข้ามถนนมาเข้า
อืม
อืม
เข้าร้านเมื่อ
อ๋อ
ค่ะ
คืน
ค่ะ
โอ้ฝนตกแรงมาก เมื่อคืนนี้
แรง
จ้ะ
น้ำเข้าร้าน
มาก
น นอนไม่หลับเลย
ใช่
แม่เพดำนะคะ
เมื่อคืน
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ก็ขอขอบคุณนะคะเอฟ
กลัวร้านพังไง
ซี นะคะใจดี
เนาะ
ค่ะ
เนาะที่อย่างน้อยก็ได้
ค่ะ
ตรงตรงนั้นเป็นร่องหรือเปล่าคะน่ะ?
มอบความรักความเมตตานี้ให้กับ
ถ้าตรงร่อง
ใช่เป็นเป็นร่องลงไป
ใช่ไหมเป็นร่องน้ำเนาะ
อ๋อมัน
ค่ะ
อาเป็นพื้นเป็น
เป็นเป็นบ้าน
เป็นเป็นบ้านยกสูง
ร่องน้ำ
มันซุดอยู่ตรงนั้นน่ะ
ค่ะเอ็ม ค่ะ
นี่นะคะน้องแพรดำ
มันซุดอยู่แต่ในเพิ่นยังมาถ่ายให้อยู่แต่ว่าเอฟ
อันนี้ก็เป็นบ้านนะที่เอ่อ
ซี เขา
คุณแม่นะคะของน้องแพรดำเนี่ย
มาถามอยู่ เผื่อมีคนอยากช่วย
เพิ่นเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็เปิดร้านอาหารตามสั่งด้วย ร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ ส่วนมากก็เพิ่นนะคะ ก็จะขายแบบว่าขาสัญจรนะคะ ก็คือที่เดินตามถนนนะคะ ที่ ที่แบบวิ่งตามถนนแล้วก็ ก็มียูทูบเบอร์นะคะ ก็เข้ามาทานด้วยนะคะ ก็ มาอุดหนุนนะคะ เพิ่นเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าโดยที่พิษภาวะนะเศรษฐกิจนะคะก็เลยทำให้เอ่อ
เออไม่ได้เปิด ถ้าถ้าเปิดวันนี้จะได้ทำหลายอย่างมันก็เลย
แม่น้องก็เข้าสู่วิกฤตเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นก็ฝากด้วยนะคะ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้เพิ่นนะคะ เข้ามาพูดคุยนะคะ สนับสนุนนะคะ เป็นกำลังใจให้เพิ่นนะคะ ก็ขอบคุณณโอกาสนี้นะคะ ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ฝากด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผ่านช่องเบนซ์ยูนกกอกนะคะ หรือว่า สนใจนะคะ อยากจะสั่งก๋วยเตี๋ยวนะคะขนมจีน
เอ๊ะมาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปหมู่
หรือว่าอาหารตามสั่งนะ เป็นอาหารกล่องนะคะก็สำเร็จเรียบร้อยนะคะก็
แกนี่ไม่อยากออกกล้องถ้าไม่ออกกล้องนี้ยิ่งยิ่งเขาไม่รู้จักนะ
สามารถสั่งนะคะผ่านช่องเบนซ์ยูนกกอกได้นะคะ
ต้องออกกล้องเยอะ
แอดเบนซ์นะคะ ก็จะเป็นสะพานบุญนะคะ
ๆต้องแพรต้องออกกล้องเยอะๆ
นำนะคะสิ่งนี้นะคะ มอบให้กับพี่พิมพ์นะคะ ก็คือเจ๊พิมพ์ของเรานะคะ ที่นี่นะคะ ฝากด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับ เอ่อ พี่พิมพ์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ ชมคลิปให้เบนซ์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ